นี่เป็นขวดน้ำที่นักท่องเที่ยวทิ้งข้างทางนะครับ ไม่ควรทำอย่างนี้ แต่ว่าเห็นหยดน้ำไหมครับ หยดน้ำที่เกาะตัวนะครับ ก็คือโดนแดด ได้ไอร้อนน้ำระเหยขึ้นไปแล้วก็ เกาะตัวอยู่ข้างในนะครับ จริงหลักการนี้เราสามารถเอามาใช้เวลาถ้าเกิดไม่มี น้ำสะอาดกินนะครับในป่า อาจจะใช้น้ำที่ดูเหมือนสกปรกแล้วก็ ดัดแปลงทำลักษณะเนี้ย ให้มันโดนแดดแล้วก็ไอ แล้วก็ ให้น้ำมันหยดลงทางใดทางหนึ่งเราก็จะได้น้ำสะอาดครับเป็นวิธีกันโดยธรรมชาติ